เราจะพามาหั่นเนื้อกันนะคะ พอดีได้เนื้อมานะคะ เป็นเนื้อสเต็กค่ะ มาหั่นไว้นะคะ จะเอาไว้ผัดก็ได้ จะเอาไว้แกงขี้เหล็ก ไอ้แกงใส่ ไอ้ หมกหน่อไม้ ทำหมกหน่อไม้ก็ได้นะคะ จะเอาไว้ผัดก็ได้ค่ะ พอดีเลยจะหั่นแล้วจะหมักไว้นะคะ แล้วก็ทำเป็นแยกเป็นห่อๆเป็นชิ้นๆไว้นะคะ เป็นห่อไว้นะคะ แยกทำเวลาทำกินนะทำกินครั้งหนึ่ง หรือจะหั่นไปเป็นเนื้อย่างก็ได้นะคะ เป็นเป็นเนื้อทอดเนื้อย่างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งแบ่งเป็นสัดส่วนหลายๆอย่าง เอาไว้ทำหลายอย่างกิน สมมติอันนี้จะแบ่งสักสามอย่างเงี้ย แบ่งสามสามอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ยอดไอเอาไว้ทอด น้ำทอดอะไร ย่างเป็นหมูนั่นก็ได้เนาะ เนี่ย จะไปเป็นเนื้อย่าง เนี่ย หั่นแบบนี้เอาไปเป็นเนื้อย่าง เดี๋ยวก็หมัก อันนี้เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อน อันนี้ที่รองนี่ล้างแล้วนะคะ หั่นแบบนี้มันสะดวกสบายค่ะ เวลาได้มาก็เอา ใส่เกลือหน่อยนึงก็หมักๆแล้วก็แยกถุงไว้ สะดวกสบายเวลาทำกินก็ไม่ต้องมาหั่นอีกรอบนะคะ ก่อนที่จะเอาช่องแข็งนะคะ เข้าช่องแข็งหั่นไว้เลยนะคะ มีกระดูกด้วย วันนี้ไป เยอรมันมานะคะ ไปฝั่งเยอรมันมาก็เลยได้เนื้อมา เนื้อฝั่งโน้นถูกกว่าฝั่งนี้นะคะ เนื้อเยอรมันถูกกว่าฝั่งสวิตค่ะ แต่เอามาได้แค่คนละสองกิโลนะคะ ต้องมีไปจำกัดด้วยนะคะ เอามาได้แค่สองกิโล คนละนะคะ ต่อคน เอามาเยอะไม่ได้ อยากจะแยก อันนี้แยกหมักนะคะ อันนี้แยกหมักต่างหากแล้วก็ใส่ถุงนะคะ แบบนี้นะคะ มันมีจะมีเนื้อนั่นอีก จะมีเนื้อนี่ นี่อีกนะ แยกไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยหมักทีเดียว อันนี้เป็นเนื้อสเต็กนะคะนี่ เนื้อ เนื้อติด ติดกระดูกค่ะ ติดกระดูกหน่อยนึง เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ ฉันต้องซับก่อน อันนี้เราจะหมักแบบนี้เลยนะคะ เป็น เป็น เพราะว่ามันเป็นเนื้อมันติดกระดูกนะคะ จะหมักแบบนี้เลย ซับก่อน เราจะหมักใส่นี่เลย ใส่ถาดนี่เลย หมักด้วยนี่นะคะ เวลาจะหมักนี่หมักด้วยนี่นะคะ หมักไว้แล้วก็ ต่อไปเวลาจะกินก็เอาออกมาแล้วก็กินได้เลย เอาไปทอดมากินได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอีกเนาะ ก่อนที่จะเอาเข้าตู้เย็น แล้วก็สับก่อนนะคะ ใส่น้ำมันทำให้เนื้อนิ่มนะคะ นิดนึงนะคะ ไม่ใช่ไม่ใส่เยอะนะ นิดนึงค่ะ แล้วทำให้ไอ้ ไอ้นี่ติดด้วยเก็บวุฒนะ อันนี้มันจะมีเครื่องสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อยู่ในนี้ มีเกลือมีพริกไทย มีเครื่องเทศด้วยนะคะ หมดเรียบร้อย จะเอาไปย่างหรือไปทอดได้เลยนะคะ นี่หมักสักหน่อย เดี๋ยวกลับด้านอีกสักหน่อยกลับด้านนะคะ เดี๋ยวอีกกลับด้านมาดูกันนะคะ สักสิบนาทีแล้วกลับด้านนะคะ นี่กลับด้านนะคะ แล้วก็หมักอีกข้างหนึ่ง สับก่อน อันเนื้อเป็นเนื้อคอตเล็ตเนื้อติดติดกระดูกนะคะ นะคะ เดี๋ยวเหยาะน้ำมันนิดนึง เยอะไป นิดเดียวนะคะ ทีนี้ก็เอาเครื่องเทศใส่นะคะ เหยาะใส่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกนะคะ เอาละหมักไว้หนึ่ง ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวมาแพ็คเก็บไว้กินนานได้นะคะหมักครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเปิด อยู่คนเดียวเนาะเปิดคนเปิดแล้วก็หมักแล้วก็เก็บไว้กินนานนะคะ คือแพ็คอย่างนี้ไว้เลยนะคะ แพ็คอย่างนี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาทำอย่างนี้ไว้เลยค่ะ เนี่ย เนี่ยทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บไว้กินนานได้นะคะนี่หลายวันได้เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะหรือใส่ช่องแข็งไว้ก็ได้ เวลาจะกินค่อยเอาออกมานะคะ ทำทำให้อีกทำให้ดูอีกนะคะ ชีวิตคนเมืองนอกอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งมันเยอะก็กินไม่หมดก็ต้องแบ่ง ใส่แบบนี้นะคะแล้วก็แพ็คไว้ หมักแล้วแล้วก็แพ็คไว้ใส่ช่องแข็งไว้ก็ได้ได้กินนานด้วยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องการกินเนื้อทุกวันเนาะ เราจะกินผักกินอะไรด้วยอยู่เมืองนอกอากาศมันนั่น เราก็ไม่ต้องกินเนื้อทุกวัน เนี่ย ห่อแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ที่เหลือยายจะทำต่อนะคะเก็บใส่ช่องแข็งไว้เวลาจะกินก็เอาออกมาปล่อยให้มันละลายน้ำแข็งแล้วก็เอามาทอดได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องคุณยาย Winnie Story ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ